สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล เตรียมใจให้พร้อมสำหรับความตื่นเต้นที่อาจเปลี่ยนโชคชะตาของฟุตบอลหญิงไทย เพราะนัดชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีระหว่างทีมไทยและเนปาลกำลังจะมาถึงแล้วนี่คือโอกาสสำคัญที่นักเตะสาวไทยต้องพิสูจน์ตัวเองในสนามระดับเอเชียคุณพร้อมที่จะเชียร์ไปด้วยกันหรือยัง แต่อย่าลืม บางคนอาจบอกว่านี่เป็นเพียงการแข่งขันรุ่นเยาว์แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของอนาคตนักเตะระดับโลกมากมายเลยทีเดียว แต่ที่นี่คือที่ที่มันเริ่มน่าสนใจจริงๆ คุณจะชมสดได้อย่างไร มาดูกันครับว่ามีช่องทางอะไรบ้างที่จะทำให้คุณไม่พลาดแม้แต่ลูกเตะเดียว สำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยกับการดูฟุตบอลสดแบบนี้ลองนึกภาพดู นี่คือการแข่งขันระดับทวีปที่ทีมไทยหญิง U17 กำลังมุ่งหน้าสู่การเป็นแชมป์เอเชีย ถ้าชนะได้ก็อาจเป็นก้าวสำคัญสู่การเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันโลกในอนาคตเช่นเดียวกับที่เราเห็นในทีมชายที่พัฒนามาจากรุ่นเยาว์ฉะนั้นการสนับสนุนทีมหญิงไทยก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลแต่เป็นการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศในกีฬาด้วยซ้ำไปแต่เอาเถิดและนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม ช่องทางการรับชมที่หลากหลายจากไทยรัฐที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายแม้จะ พอยู่บ้านหรือเดินทางก็ตาม เริ่มจากแพลตฟอร์มหลักของไทยรัฐกันก่อนครับ ถ้าคุณชอบอ่านข่าวและชมวิดีโอแบบออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์ https://www.thairath.co.th/home เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากมันมีเนื้อหาฟุตบอลครบครันไม่ว่าจะเป็นข่าวล่าสุดหรือวิเคราะห์ก่อนเกมนอกจากนี้ยังมีไทยรัฐมันนี่ https://www.thairath.co.th/money สำหรับใครที่สนใจเรื่องธุรกิจกีฬาหรือไทยรัฐช้อปปิ้ง https://www.thairath.co.th/shopping ถ้าคุณอยากหาสินค้าแฟนคลับทีมไทยไปด้วยแต่ที่สำคัญคือไทยรัฐ plus https://plus.thairath.co.th/ ที่ให้เนื้อหาพรีเมียมสำหรับสมาชิกและ Thairath TV https://www.thairath.co.th/tv ที่อาจมีไลฟ์สดตรงๆเลย Mirror https://mirrorthailand.com/ ก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับข่าวบันเทิงผสมกีฬาที่น่าสนใจ ตอนนี้มาต่อกันที่ส่วนกีฬาเลยครับหน้าแรกของกีฬาไทยรัฐ https://www.thairath.co.th/sport/ จะพาคุณเข้าสู่โลกฟุตบอลได้ทันทีถ้าคุณเป็นแฟนฟุตบอลต่างประเทศลองดูฟุตบอลต่างประเทศ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball ซึ่งครอบคลุมลีกใหญ่ๆอย่างพรีเมียร์ลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/premier League ที่เราเห็นดาราโลกอย่างเมสซี่หรือโรนัลโดก่อนหน้านี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/uefa สำหรับการต่อสู้ระดับยุโรปบุนเดสลีกา https://www.
thairath.co.th/sport/eurofootball/bundesliga ของเยอรมนีที่มีความแข็งแกร่งกันโชเซเรียอา https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/serie A ที่มีทีมอย่างยูเวนตุสลาลิกา https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/laliga ของสเปนเจลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/jleague ที่แสดงฟุตบอลญี่ปุ่นและลีกอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/league สำหรับการแข่งขันนอกกระแสหลักนอกจากนี้ยังมีตารางคะแนน https://www.thairath.co.th/sport/footballscore air และโปรแกรมผลการแข่งขัน https://www.thairath.co.th/sport/footballprogram ที่อัปเดตสดๆ รวมถึงดาวซัลโว https://www.thairath.co.th/sport/topscorer สำหรับใครที่ชอบดูสถิติผู้ทำประตู ส่วนฟุตบอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball ก็มีให้เลือกเยอะไม่แพ้กันเริ่มจากฟุตบอลทีมชาติไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/changsu ที่ครอบคลุมการแข่งขันทีมชาติชายและหญิงไทยลีก https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/thaipremierleague สำหรับลีกในประเทศและฟุตซอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/futsal ไทยที่เป็นกีฬาฟุตบอลในร่มคอรบ7 เอไซกัป https://www.thairath.co.th/sport/carabao-7-a-side-cup ก็เป็นทัวร์นาเมนต์น่าสนใจ สำหรับทีมเล็กๆ รวมถึงตารางคะแนน https://www.thairath.co.th/sport/football/thaipremierleague และโปรแกรมผลการแข่งขัน https://www.thairath.co.th/sport/footballprogram/thaipremierleague ของไทยลีกที่ช่วยให้คุณตามติดทุกนัด อย่าลืมคอลัมน์ https://www.thairath.co.th/sport/columnist ที่มีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญอย่างบีบางปะกง https://www.thairath.co.th/sport/columnist/bangpekeng หรือสนามกีฬาแห่งชาติ https://www.thairath.co.th/sport/columnist/thai_stadium ที่อาจวิเคราะห์ทีมไทยหญิงในเกมนี้ได้อย่างลึกซึ้งไฟสปอร์ต https://www.thairath.co.
th/sport/fightsport ก็มีสำหรับใครที่อยากผสมผสานกับมวยไทย https://www.thairath.co.th/sport/fightsport/มวยไทย หรือมวยโลก https://www.thairath.co.th/sport/fightsport/box อิงถ้าคุณชอบกีฬากำลัง และสำหรับกีฬาโลกอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/worldsport เช่นวอลเลย์บอล https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/volleyball แบดมินตัน https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/badminton มอเตอร์สปอร์ต https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/motorsport หรือกีฬาอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/other ที่อาจช่วยให้คุณผ่อนคลายหลังเกมฟุตบอล ตอนนี้มาถึงจุดสำคัญวิดีโอ https://www.thairath.co.th/sport/video ที่เป็นตัวเลือกหลักสำหรับชมสด มีไฮไลท์ https://www.thairath.co.th/sport/video/highlight สำหรับย้อนชมเกมสำคัญเรื่องรอบขอบสนาม https://www.thairath.co.th/sport/video/ruan กรขอบสนามที่เล่าถึงเบื้องหลังไทยรัฐเล่ากีฬา https://www.thairath.co.th/sport/video/ และโอคีเลที่มีเรื่องราวน่าสนใจ Sport Daily https://www.thairath.co.th/sport/video/sport_daily สำหรับข่าวประจำวันและเชียร์ไทยให้กึกก้อง https://www.thairath.co.th/sport/video/cheer ไทยที่เต็มไปด้วยพลังเชียร์จากแฟนๆ ซึ่งอาจมีคลิปเกี่ยวกับทีมหญิงไทยด้วย สุดท้ายแกลเลอรี่ https://www.thairath.co.th/sport/gallery ก็มีภาพถ่ายสวยๆ จากเกมต่างๆ ให้ชมและวิดีโอซ้ำอีกครั้งสำหรับใครที่พลาด แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนถกเถียง บางคนอาจคิดว่าการให้ความสำคัญกับฟุตบอลหญิงมากขึ้นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับความหลากหลาย แต่คนอื่นๆ อาจเห็นว่ามันแย่งพื้นที่จากฟุตบอลชายคุณเห็นด้วยหรือไม่ และสำหรับนัดนี้ทีมไทยจะพลิกสถานการณ์จากเนปาลที่แข็งแกร่งได้หรือไม่ บอกความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ ชอบหรือไม่ชอบก็บอกมาเราชวนคุยกัน